ปลาก็หลายหลายได้พี่น้อง
นั่นนะอ๋อ
เนาะ มาแต่ใต้บ่ปลา
แมนแมน
อืม
เอามาจะใส่
อืม เบิ่งแม่พี่น้อง <coughs> บ่อยากว่าความอุดมสมบูรณ์ ปีนี้บ่าวน้อยก็ปรากฏว่ามีปลาหลายเพิ่นเอาปลามาขายอยู่ตลาดนี่หลายพี่น้อง <coughs> ปลาเอิ้นปลา สบายดีท่านผู้ชม เช่นเก่าเช่นเคยกับบ่าวน้อยเนาะ มื้อนี้ บ่าวน้อยพามาเลาะตลาดตลาดไอเต็กเพิ่นว่า เป็นตลาดกสิกรรม ขายพืชผักปลอดสารพิษ พืชผลทางกสิกรรมบ่ว่าสิเป็นผักเป็นหมากไม้ เป็นซี้นเป็นปูเป็นปลา แต่มื้อนี้หลักๆบ่าวน้อยสิ พาเลาะพาชมก็คือ ปลาเนาะพี่น้องได้ยินว่าปลาหลายเพิ่นเอาปลามาวางขายหลายเนาะปลาก็นำมาจากเมืองโขงพุ่นแหละทางภาคใต้ของลาวแขวงจำปาสัก ซึ่งเป็นฤดูกาลปลาขึ้นปลาหลายมีแต่ปลาใหญ่ๆปลางามๆเอาไปว่าติดตามบ่าวน้อยเข้าไปข้างในเนาะว่า สิซาลือดัง เขาเว้าว่าว่ามีปลาหลายเนาะไป
มานี่ข่อยมักกินเนี่ยมันเจ็บแขว
บ่าวน้อยมาเห็นตัวนี้โอ้ยบักใหญ่ๆ
ว่างแล้วกูก็ตัดละกูน่ะ กูยังเฮ็ดลมส้มไป
ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ประมาณจักกิโลนี่
สิบแปดโล
สิบปลายโลพี่น้อง
ได้ได้ซีนมันนี่เจ้าเห็นบ่เนี่ย
โอ้ใส่
นี่นี่ ได้ได้
นี่สิ
ได้สองตัวหมดแล้วหัวก็หมด
ได้สองโตคั่วไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้หัวเรือต้นเดียว หัวเหียก็หมด
อื
ขายดี
มขายดีเนาะ
แซ่บแซ่บคนก็ยังย่านคนบ่ได้กินคนเอาไว้
อืม
คนเอาไว้โลไป
พี่น้อง
<laughs> ไม่แกงใส่เห็ด
สิบปลายโลได้พี่น้อง
มีก้างนะแซ่บนะ
เพิ่นป้าหยังก่อ
ก้างก้างบ่มี
ป้าหยังก่อ
ปากกะมัน
ป้ากะมัน
หักได้แต่ยามฝน
ได้มาแต่ใต้เพิ่น
เออ มาแต่เมืองโขง
อืมมาแต่เมืองคง
หักแต่ว่ามาแต่ดอนโขงเจ้าคุณละหักมีแต่ยามฝนตกเด้
อืมอืมมี
ฝนบ่ตกมันบ่ขึ้นมาเด้
บ่ขึ้นเนาะ
มันอยู่พื้นพุ่นน่ะ
<coughs> แถวหลีพีพุ่นแหละพี่น้อง
หักเวียดนี่มักสุดใจเด้
อืม อืมอืม
ข้อยก็ไปส่งร้านอาหารเวียดมาเขาขายแล้วน่ะ
อืมอืม อืม บ่อยากว่าเลย พี่น้องเอ้ย อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะป่านี่เนาะ ประมาณจักกิโลนี่
สิบแปดกิโล
ประมาณสิบแปดกิโลปลาหยังปลาครึ่ง
ปลาเคิง
ปลาครึ่งพี่น้อง
ตัวนี้ปลาคูน
ปลาหยังก่อน
ปลาคูน
ปลาคูนปลาครึ่ง
แม่นล่ะ
อืมขายคือกันเนาะพี่น้อง นี่จะตัวใหญ่สิบปลายโลเกือบซ่าเอาพุ่นแหละ น้องเว้ย หลายพี่น้อง ตาสะอ่อนอ่อนซ่อนเด้ เสียงกบห้องพี่น้อง เออ
เออบ่แม่นเฮาเขียนมันลืมแล้วนี่นะ
บางยาได้ยินเสียงกบห้องห้องในนี่เนี่ยบ่ บ่แม่นห้องตอนสิคั่วบ่
บ่ เอ้ยเอา
กบ กบกบเลี้ยงบ่
อันนี้บ่
อ่า
โดย เลี้ยงนำให้หน่าย
เออเป็น เป็นว่ากบเลี้ยงพี่น้อง
บ่แม่นเลี้ยงในถังเลย
เลี้ยงในน้ำ กบ ปลาคอก็มีพี่น้อง ปลาคอพี่น้องปลาคอก็มีปลาคอปลาดุก มีปลาดุก ปลากำลังเงืองหลาย หลายชุดปลา ตลาดใจกลางเมืองพี่น้อง มีของขายหลากหลาย พี่น้องเอ้ย บ่หน่อยก็บรรยายบ่ออก หลายโพดพี่น้อง หลายโพดพี่น้อง สุดอลังการเลย บ่น้อยมาเห็นปลานี่โอ้ยหลายแท้ๆพี่น้องเอ้ยมีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ปลาเป็น <coughs> นำมาแต่ภาคใต้ของลาวเฮาพุ่นแหละพี่น้อง อยู่เมืองโขง เมืองโขงพุ่นแหละแถวลีพีแถว ดอนเดชดอนคอนพุ่นแหละพี่น้อง เนาะพี่น้อง
เอาปลาบ่ไอ้ เราปลาโจกใหญ่นี่นะต่อยเขา
แม่ค้าก็ว่าอ้ายอ้ายอ้าย
ไอ้ไอ้ไอ้เอาปลาซอยบ่ไอ้
อ่า ตัวลายๆนี่มันเขาเอิ้นว่าปลาหยังปลาเอิญเนาะโอ้ เออปลาเอิญ ใหญ่สุดนี่สามสามสิบโลพุ่นเนาะ นี่ตัวน้อยเอิญ จากเอามาจากใต้พุ่นเนาะ อ่าปลายามนี่ปลาหลาย สะอ่อน หลากหลายปลาพันธุ์หลายชนิด ปลากดปลาเกิ้ง ปลาเกิ้ง สบายเนาะนอนเครื่องน้ำก่อนสบาย เอาบ่าวน้อยสิเลาะไปร้านข้างๆร้านข้างๆก็ยังมีปลาเด้อพี่น้อง ปลาสะออนปลาอีหลี ตลาดปลาอีหลี เอา ตลาดไอเต็กเพิ่นว่า ตลาดไอเต็กแต่ปลาหลายพี่น้อง หลายแท้หลายว่าเนาะปลานี่ อืมพี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย จนบ่มีบ่อนเมียนพี่น้อง ปลาน้ำคอง
เสียค่าปากซื้อโค้นหน่วยละแสนน่ะก้อนอีก ค่าปาก
พี่น้อง พิมพ์ปะสะอวยสะอายไปเลยพวกความมันหลายพี่น้องมันบ่มีบ่อนว่าง พี่น้องเอ้ย มันหลายแท้หลายว่าปลา มาเลาะตลาดนี่ บ่าน้อยสะออนตาปลานี่แหละยามนี้ อืมเพิ่นว่าปลาดอนเดช ปลาดอนเดชเมืองโขงดอนเดชดอน <coughs> เนาะ บ่าน้อยก็แหบคอหน่อยหนึ่งพี่น้องลุกแต่เช้าหลายยันบ่ทันตลาดเพิ่นว่า ปกติบ่าวน้อยตื่นมาแต่เช้าก็กินน้ำอุ่นใส่มะนาว ฟ้าวแห้ง ยันบ่ทันปลาพี่น้องยันบ่ทันตลาด ยังบ่ได้กินมื้อนี้เลยคันคอหน่อยหนึ่งเนาะ
ไอ้เนาะให้เอื้อยไปแก่เครื่องเอื้อยเต็มหมด ยืน
ตลาดปลา เป็นตลาดปลาพี่น้อง เพิ่นกำลังคั่วแม่ค้ากำลังคั่วพี่น้องคั่วสดๆให้เลย
เอาปลาพี่น้องปลาน้ำกองเด้ออยู่
ปลาตองเพิ่นว่า ลูกค้ามาซื้อก็คั่วให้เลย เป็นไข่เป็นไข่ปลา <coughs> เป็นซี้นปลาที่ว่าเพิ่น ซอยเรียบร้อยใส่ถุงเรียบร้อยลูกค้ามักแบบใดเพิ่นจัดให้เพิ่นว่า เนาะ ลูกค้ามักแบบใดจัดให้มักเป็นโตเอาเป็นโตมักเป็นตอนเอาเป็นตอนเพิ่นว่ามักซอยเป็นตอนซี้นเพิ่นซอยให้โลดเพิ่นว่าครบวงจรเพิ่นว่าอืม
เอาไข่บ่หรือว่าเอาไส้เอาตับปนกัน
อืมสะออนเด้พี่น้อง
เอาจังได
<laughs> ซื้อจักหน่อยว่าน้อยก็ซื้อดอก
ไข่บ่ โอ้ยอันนั้นโบเขาบ่ฟัน
เลาะไปแต่แจ้ใดก็มีแต่ปลาพี่น้องโอ้ย สะออนแท้สะออนว่า
จานมาได้ห้าพัน
เป็นผลิตภัณฑ์จากปลาปลาแห้งปลาตองปลาส้มก็มีพี่น้องมาเบิ่งพอเพิ่นกำลังคั่วเนาะคั่วสดๆกำลังคั่วปลาตองบ่
อืม
ให้ลูกค้าแต่ว่า
พอขายละไปเอาก็เอา
เพิ่นคั่วสดๆอยู่ในตลาดเลยได้พี่น้อง
อืม
คั่วให้เลยไปทางใดก็มีแต่ปลาไปทางใดก็มีแต่ปลาแต่สะอ่อนเนาะปลาหลายปีนี่หลายบ่แม่ตามแม่ค้าว่าหลายบ่หรือว่าหลายทุกปี
หลาย หลายทุกปีมันเป็นฤดูมันเด้
อ๋อมันเป็นฤดูพี่น้อง
มันบ่แม่นฤดูมันก็บ่หลาย
เนาะ อ่าพอยามมันยามมันขึ้นเนาะเอิ้นนะมันขึ้นปลาขึ้นหลายพี่น้องปลาน้ำคลองส่งมาแต่ใต้อยู่พี่น้องเอ้ยชนิดทุกสายพันธุ์ปลาหน่อยปลาใหญ่ปลาแสบปลาจะโตใหญ่ๆได้พี่น้องปลาบ่น้อยอยากโจมเบิ่งอยู่หากยันโจมบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยมันโตใหญ่โพดแต่ก็เลยตัวตัวมากใหญ่พี่น้องเกือบเศร้าโลพี่น้องเกือบเศร้าโลเอาหน่อยอยู่เกือบหัวขึ้นพี่น้องเกือบเศร้าโลตัวมากใหญ่
แม่นอันนี้แม่แม่คนที่สองสาวหล่ะไอ้ไส้หล่ะ
ตัวนี้แม่นเนื้อปลาตองบ่
แมนแมนแมนเนื้อปลาตอง
อ๋อปลาตองที่เพิ่น
ขูดใหม่ๆไข่ปลาเพี้ยปลาจูดเออไข่ปลาเอิ้นกับปลาเพาะ
ก็เฮ็ดเป็นถุงแนวนี้เนาะพี่น้อง
ปลาตองเด้บ่เอาบ่
เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงแนวนี้เนาะพี่น้องเวลาลูกค้าซื้อก็สะดวกสบายซื้อเป็นถุงเลยขายถุงเท่าใดตัวนี้
บ่เอาปลาจีนปลาตองว่ะงาม แสนหนึ่งตัวนั้น
ถุงจักประมาณจักขีดครึ่งโลวะ
สี่ขีดสี่ขีด
สี่ขีดบ่ฮอดครึ่งโลพี่น้องถุงละแสนเป็นเนื้อปลาตองบ่หรือหรือเนื้อปลาหยังตัวนี้
ปลาตองปลาตองปลาตองสดๆเลยบ่ได้ป่นได้หยัง
เนื้อปลาตองปลาตองสดๆบ่ได้ป่นเพิ่นว่าเพิ่นกำลังคั่วอยู่แม่เพิ่นกำลังคั่วอยู่เนาะ
เออ
คั่วสดๆพี่น้อง
อะน้องมันมาหาเรื่อยจะได้ได้ขอบใจนะฮะ
ปลาพี่น้อง
เออปลาสมกระเบิ้ลแล้วปลาเอือบอันนั้นนะ
ปลา อ่า เออปลาเอือบเพิ่นเอิ้นปลาเอือบว่าน้อยเข้าใจผิดว่าปลาส้ม
เออ ปลาเอือบแบบปลาสะอีน้องสาวปลาสะอีอันนี้น่ะแซ่บหลาย
อืมปลาสะอี เออแซ่บหลายเนาะเพิ่นขายจานเท่าใดจานละแสน
เออ แสนกีบเด้
อืมอื เนาะพี่น้อง
ไปเด้อไปเด้อลูกค้ากินข้าวเด้อ
มีเสียงกบฮ้อง
เอาไปหมกมันบ่แม่นเด้มัน
กำลังคั่ว แล้วก็เป็นแม่ค้าขายปลาต้องคั่วปลาเป็นเพิ่นว่า
เจ้าแม่นแล้ว
คั่วบ่เป็นแล้วแม่นบ่ได้ขาย
แม่น
เพราะลูกค้าเพิ่น เพิ่นให้คั่วเลยบางคน สะดวกสบาย
เอาตี้อุดหนุนได้ติหว่า
<laughs> ตู้อุดหนุนนี่บ่าวน้อยยังบ่ทันว่าเด้อบ่าวน้อยปฏิ
อุดหนุนกันได้ติหว่า
บ่าวน้อยปฏิบัติภารกิจก่อนนะตัวนี้ยังบ่ทันให้คำตอบ นี่คือการซอยของเพิ่นเนาะเพิ่นจะมีวิธีมีเทคนิค เพื่อให้เนื้อมันละเอียดเวลาตัวนี้ขูดออก เทคนิคการคั่วปลาตองเนาะเพิ่นว่า ปลาย่อนปลาเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่าแม่ค้าก็หาวนอนอยู่เพิ่นว่า อ่ามาแต่เดึกย้านบ่ทันลูกค้าเพิ่นว่า ลูกค้าก็ย้านบ่ทันแม่ค้าแม่ค้าก็ย้านบ่ทันลูกค้าต่างคนต่างย้านบ่ทันกันเพิ่นว่า อ่ะพี่น้อง เมาไปกับปลาแหละเนาะพี่น้องหลายแท้หลายบาบ่อยากว่าบ่าวน้อยก็ได้บ่าวน้อยก็บ่เคยเห็นว่าปลามันหลายอีหลี สู้ได้มาเลาะตลาด มื้อนี้มีโอกาสได้มาทางเวียงเนาะพี่น้องก็พามาเลาะ เบิ่งปูเบิ่งปลาเบิ่งตลาด แต่จริงบ่าวน้อยก็สิมาพามาเลาะตลาดหั้นแหละพอดีมาเห็นเพิ่นขายปลานี่ โอ้ยปานขายอยู่ทางใต้เลยพี่น้อง เนาะ เวลากา เลาะ เบิ่งปูเบิ่งปลาเนาะ โอ้บ่าวน้อยมายืนบนปลาปลาดินหนังเข้าตาบ่าวน้อย ปลานี่หลายพี่น้อง นี่แม่นตลาด ตลาดไอเทคพี่น้องเป็นตลาดกสิกรรมตลาด ขายปูขายปลาคือกันพี่น้อง
ไหนบ้านอยู่หมดกันนะ
สี่โลแปด ของเด้อ ดีเอาทิมบ่ ใส่บ่เอาเนาะ
อ่ะพี่น้อง บ่าวน้อยก็พาเลาะเบิ่งตลาดแล้วเนาะ ก็ ปลานี่หลายพี่น้อง ตาสะอ่อนอุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง บ่าวน้อยก็ ลาท่านผู้ชม ไป บนจุดขายปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะขอบใจ เอฟ ซี ขอบใจท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนที่ติดตามบ่าวน้อยเนาะทางช่อง YouTube และก็ ท้ายสุดนี้บ่าวน้อยก็อวยไส้ให้พรจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการค้าการขายให้มีความเจริญก้าวหน้ามีผลกำไรงาม นะพบกันใหม่โอกาสหน้าว่าบ่าวน้อยสิไปจุดใดนั้น อย่าลืมติดตามบ่าวน้อยแน่เด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย